ทำตัวเหมือนวัวเขาขาด อันนี้พระสารีบุตรพูดแล้วพระเจ้าทรงรับรอง เพราะว่ามีภิกขุเนี่ยมาโจทย์พระสารีบุตร บอกสารีบุตรกระทบข้าพระองค์แล้วหลีกไปไม่ขอโทษแม่ระดับพระสารีบุตรไปแกล้งอะไรใครน้อเราไม่ขอโทษ พระสารีบุตรเนี่ยมาขอพระศาสดาว่าจะไปหลีกไปอยู่ผู้เดียวหน่อย พระพุทธเจ้าก็อนุญาตก็ไป สักพักภิกขุอีกรูปมาโจทย์เลยกับพระเจ้า พระเจ้าก็เลยบอกอ้าวภิกขุไปเรียกสารีบุตรกลับมานี่นะภิกขุก็ไปเรียกกลับมา พระสารีบุตรก็มาบอกว่าจิตของพระองค์เนี่ยเปรียบเสมอด้วยผืนดิน ดินไม่อิดหนาระอาใจ การที่คนเขาทิ้งของสกปรกลงในดิน ทิ้งของโสโครกลงในดิน บ้วนน้ำลายใส่ อุจจาระใส่ ปัสสาวะใส่ ดินก็ไม่อิดหนาระอาใจ ข้าพระองค์ก็มีจิตเสมอด้วยดิน เพราะข้าพระองค์เนี่ยตั้งจิตไว้ในกาย กายคตาสติ ผู้ไม่ตั้งจิตไว้ในกาย องค์จะกระทบภิกขุรูปนั้น หลีกไปไม่ขอโทษ แต่ไม่ใช่ข้าพระองค์นะ เพราะข้าพระองค์ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติอยู่ตลอดเวลา ข้าพระองค์มีจิตเสมอด้วยน้ำ คนทั้งหลายชนทั้งหลาย ปัสสาวะลงในน้ำ อุจจาระลงในน้ำ ทิ้งของโสโครกต่างๆลงในน้ำ น้ำก็ไม่อิดหนาระอาใจ ข้าพระองค์มีจิตอันเสมอด้วยน้ำ ใครจะทำอะไรข้าพระองค์ไม่สนใจ นิ่งนิ่งขวนขวายน้อยนิ่งอยู่ เห็นนะ เราเริ่มประเมินแล้วพระสารีบุตรเรียบร้อยมาก ใช่ไหมอดทนมากเรียบร้อยมาก แล้วก็เปรียบเหมือนโคเขาขาด ตัวท่านเองพระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวา